ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้าเช่นเคยนะครับผมนะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ เพื่อนๆสำหรับกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีเก็บเลเวลนะครับสำหรับคนนะครับที่จะมาเล่นอาชีพของ Ranger นะครับผมนะอาชีพนักธนูยิงไกลนะไม่ว่าคุณจะเล่นคอนเทนต์ลงดันล่าการ์ดบอสเล่นคอนเทนต์ต่างๆในเกมนะฮะสามารถทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับอาชีพของ Ranger นะ วันนี้นะครับผมนะผมจะเอาใบค้นหานะฮะไปค้นหานะ item ชิ้นหนึ่งนะฮะที่เชื่อว่า Ranger ทุกคนควรจะมีไว้เลยนะครับใครดูคลิปนี้ก่อนนะครับได้เปรียบกว่าคนที่เพิ่งมาเล่นตอนกี่สี่ปีแน่นอนนะครับผมนะ ซึ่ง item ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือ Ignis Cap นะครับผมนะผมจะ คำนวณราคานะครับผมของวัตถุดิบนะฮะในการทำ Ignis Cap Type K นะครับผมว่าตอนนี้นะฮะกิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ บางทีเราไปเริ่มตอนกิจตอนกิจกรรมมันมาแล้วมันไม่ทันนะครับราคามันแพงนะครับผมนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมนะ บอกเลยนะครับผมนะวันนี้คุณจะได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับในการทำนะฮะ ผมเบาเสียงนิดนึงนะครับเรื่องราคาในการทำนะผมจะคำนวณได้หมดเลยนะว่าตอนนี้งบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็แบบเดียวได้ตอนนี้ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ แน่นอนนะใครที่เล่น Ranger นะฮะสาย Arrow Storm เนี่ย ถ้าดันได้สุดๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูด้วยนะว่าของสุดๆแล้วแบบไปเก็บเวลตั้งแต่ ตั้งแต่เลเวลร้อยจนถึงนู่นเลยอะเลเวลสองร้อยเลยมัน มันก็สามารถใช้ skill Arrow Storm เก็บเวลได้เลยนะไม่ต้องใช้โฟกัสไม่ต้องใช้ ambo นะครับผมนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูนะครับ Ignis Cap นะครับผมนะ แบบ not for sale นะครับการทำ Ignis Cap แบบ not for sale นะครับ มีไฮไลท์สำคัญก็คือของวัตถุดิบที่จำเป็นในการใช้สามอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกวา Shadow Decon Silunium นะครับซึ่งไอของพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับ ใบตอนนี้อยู่ประมาณ เก้า เอ็ม นะครับใบ craft เฉยๆอยู่ประมาณ เก้า เอ็ม นะฮะเดี๋ยวผมขอ search ดอกวาก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับใครที่จะมาเล่น Ranger นะครับในกิจสี่ปีนี้นะครับไม่ควรพลาดนะฮะในการทำหมวก Ignis Cap ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับผมนะแน่นอนนะครับผมนะไม่มีหมวกไหนลด cooldown ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วอ่ะแล้วส่วนมัฟเนี่ยไปใส่ Hunting Scarf ได้อีกด้วยนะช่วยลด cooldown ลงอีกด้วยทำให้ arrow เร็วขึ้นนะ ดอกวาตอนนี้ผมตีประมาณสักแสนสองแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อเยอะสุดนะตอนนี้เยอะสุดนะครับ ขายอยู่ที่แสนสามนะฮะสองเจ้านี้มีประมาณเป็นพันนะทำหมวกนี้แคปได้สองสามอันเลยนะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับส่วนใครจะเกรงนะตอนนี้เงิน เอ็ม เกือบจะสิบหกบาทแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ครับในกลุ่มตอนนี้รับเงิน เอ็ม กัน สิบห้าจุดห้า แล้วนะราคาเงิน เอ็ม ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับผมนะ ของในตลาดในพรส่วนใหญ่ก็จะราคา อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะคำนวณเลยนะครับแสนสามนะ ผมจะตีสักประมาณแสนสามแล้วกันนะครับผมนะแสนสามนะอ่ะตีประมาณสักแสนแสนสามนะ หกร้อยก็ประมาณเจ็ดสิบแปด เอ็ม นะฮะอ่ะ ดอกวาเดี๋ยวผมเขียนไว้ด้วยนะครับ ดอกวานะครับ เจ็ดสิบแปด เอ็ม นะครับผมนะอันนี้คือหกร้อยดอกนะครับผม อ่า แล้วก็ต่อไปนะผมตีสักประมาณผมไม่นับสองแสนแล้วกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะครับ อ่าผมจะนับที่แสนสามนะครับผมนะถ้าในอนาคตคือถ้าคนมันต้องการทำเยอะจริงๆแล้วแบบมันต้องยอมจ่ายสองแสนกว่าเนี่ยคือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะต่อไปผมขอเช็ค Shadow Decon ก่อนแล้วกันนะครับ Shadow Decon ดูดิว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มา Shadow นะครับ Shadow Decon นะครับ มาดูกันนะ Shadow Decon ค่อนข้างถูกนะผมตีสัก ประมาณ สองแสนแล้วกันนะ สองแสนเท่ากันแล้วกันเพราะว่ามีสามร้อยแปดสิบแปดกับห้าร้อยนะเจ้าใหญ่ๆอยู่นะ นอกนั้นก็ยิบย่อยแล้วไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แล้วเอาเจ้าเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ Shadow Decon ตีสักประมาณแสนสองนะครับ Shadow Decon ใช้หนึ่งร้อยนะครับ ก็เป็น สิบสอง เอ็ม นะฮะอ่า Shadow Decon นะครับ สิบสอง เอ็ม โอเค Shadow Decon สิบสอง เอ็ม นะครับผมนะดอกวา เจ็ดสิบแปด เอ็ม ผมดูนะว่าทำ Init Cap อันนึงอ่ะ ผมว่านะ แม่งโคตรถูกนะใครที่ทำตอนช่วงนี้นะถ้าใครมาดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะคุณกะว่าคุณจะเล่น Ranger สายวนดันหรือว่าเล่น Ranger แบบคอนเทนต์ถาวรไปเลยเนี่ย วันเนี้ยคลิปเนี้ย คุณดูแล้วเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยนะไม่ต้องแบบไปรออะไรเลยนะครับ คือทำได้เลยนะอ่ะต่อไปเป็นซีเนียมนะครับใช้หนึ่งร้อยอันนะ ซีเนียมเขาบอกว่าแพงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะราคาเท่าไหร่นะครับซีเนียมใช้หนึ่งร้อยอันเอาโอ้โหเจ้านี้พอดีเลยแปดแสน มีหนึ่งร้อยหนึ่งอัน โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราลองคูณดูนะฮะแปดแสน หนึ่งร้อยนะครับก็ แปดสิบ เอ็ม นะฮะซีเนียมนะครับ แปดสิบ เอ็ม อ่า แปดสิบ เอ็ม นะครับผมนะ รวมทั้งหมดแล้วนะครับในการทำหมวก Ignis Cap นะครับผมนะ อ่ะใบประมาณ เก้า เอ็ม ใช่ไหมครับเก้าบวกเจ็ดสิบแปดนะครับ บวกสิบสองบวกแปดสิบนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะฮะตีละตอนนี้ เอ็ม ละสิบหกบาทใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สองพันแปดร้อย บาท ทำ Ignis Cap เฮ้ย ราคาถูกจัด นะ สองพัน กว่าเองเพื่อน แบบเดียวได้อยู่เท่าที่เท่าไหร่เนี่ยดูก่อนดิ อ่ะเดี๋ยวผมเช็คให้เลยนะ เช็คให้เลยนะมันมีคนขายแบบเดียวได้นะแต่เราต้องไปหาลดภาษีกันด้วยนะครับลดภาษีลงด้วยนะครับผมนะ Ignis Cap แบบเดียวได้อยู่ หกร้อย เอ็ม นะฮะโอ้ราคาแม่ง ร้อยแปดสิบ เอ็ม แต่นี้มันบวกแต่นี้มันบวกสิบเอ็ดแล้วนะครับเราก็ต้องคิดค่าบวกไปอีกหนึ่งร้อยอันนะแต่ผมว่านะ ต่อให้บวกสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อย เอ็ม ก็ประมาณสองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมสิบหกคูณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณสี่พัน สี่พันสี่ ถ้าซื้ออันนี้ซื้อแบบ เดียวได้สิบหกคูณหกร้อยอ่ะ เก้าพันโอ้โห ถ้าซื้ออันนี้หนีภาษีได้ประมาณสักห้า ห้าร้อยห้าสิบประกาศสิบหกคูณห้าร้อยห้าสิบ แปดพันก็ยังแพงอยู่ดีนะครับ นะ ก็ยังแพงอยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะ เออ ผมบอกเลยนะว่า Ignis Cap นะครับคุณทำแบบเดียวได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันถูกมากๆเลยนะครับผมนะณตอนนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปคนจะไปเก็งกำไรกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นผมไม่รู้นะใครที่เห็นคลิปนี้ก่อนแล้วจะเล่น Ranger นะครับ รีบทำก่อนผมบอกเลยว่ายังไงคุณได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วหมวกหมวก Ignis Cap นะฮะในการเก็บเลเวลนะ แล้วใส่ได้เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะคุณใส่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบจนถึงเลเวลสองร้อยได้เลยนะครับในการใช้หมวก Ignis Cap ข้อดีของหมวก Ignis Cap ได้ damage เยอะมากครับตัวคูณเยอะมากแล้วก็ที่บวกสิบเอ็ดได้ตีขนาดเล็กกับเล็กกับกลางเพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่ครับกายภาพต่อเล็กกับกลางเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับหลายคนถามว่าถ้าใช้หมวกนี้ cap นะฮะแล้วก็ไม่ใช้คานูเอสอ่ะ มันจะไม่มันจะเบานะเพื่อนๆนะมันจะไม่ลด cooldown เยอะเนี่ยเมื่อสวมใส่กับ วิเชียลโบนะ โอ เอส ลด cooldown skill Arrow Storm ลง สองจุดห้า นะครับ เนี่ย โอ้ถือว่าถูกมากนะวันนี้มาเช็คให้เพื่อนๆดูผมบอกเลยว่า คุ้มจัดนะมันจะเป็น Shadow Decon Silenium คือมันถูกมากนะฮะแล้วหมวก Ignis Cap เนี่ยตอนนี้คือเป็นใบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม กว่าเองคือแม่งถูกถูกจัดจัด ถูกมากๆนะ เออ แร่ซีเนียมก็ถูกนะตอนนี้นะ แร่ซีเนียมอยู่ที่ประมาณ ฮะ ในขณะที่ผมทำคลิป มีคนเหมาไปแล้ว <laughs> มีคนเหมา แร่ซีเนียมไปแล้วนะผมนะ ก็เดี๋ยวต้องมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมนะก็ ผมบอกเลยนะว่า ราคาเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกคนสามารถไปทำกันได้นะแบบ not for sale นะ โอเคครับวันนี้ก็ มาบอกคร่าวๆสิ่งที่จำเป็นในการเก็บเลเวลของ Ranger นะครับไอเทมอย่างเดียวเลยก็คือหมวกนะพวกอาวุธพวกเสื้อพวกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I